คุณก็คือเจ้าภูมิโอนาน่า ครึ่งหลังสีน้ำเงินเปลี่ยนแท็กติกนิดหน่อยโดยเจ้าภูมิจะขึ้นมาเล่นกองหน้าและก็เจ้าฟุกจะไปเป็นประตูและตอนนี้เจ้าบอสยังได้บอลอยู่กลางสนามส่งให้ เจ้าบอสยังได้อยู่ที่เจ้าทันแย่งกันไม่ได้ โจเซฟยังได้อยู่กลางสนามโจเซฟพลิกกลับออกมาแล้วติดเจ้าแสงเปิดให้ออกมาด้านข้างให้เจ้าสันเจ้าสันไม่ได้โดยโดนเจ้าเอิร์ธบังออกข้างไปก่อนแล้วตอนนี้จะเป็นลูกทุ่มของสีน้ำเงิน สีน้ำเงินทุ่มโดยเจ้าแชมป์ซอมบี้แล้วติดเจ้าแตงสกัดออกข้างไป เจ้าฟิล์มจะทำการทุ่มให้กับเจ้าแชมป์ไล่เส้นออกไปจากข้างๆเจ้าแชมป์เตียออกข้างจะติดเจ้าคัดและยิงติดเจ้าภูมิยังอยู่นี้เจ้าภูมิเปิดยาวออกมาให้เจ้าโบนโบนตับขาออกมาจะจับบอลลงแล้วก็กระชอกออกหลังอ้าวโบนเปิดกลับมาให้โจเซฟตรงกลางแล้วโจเซฟกลับมาให้เจ้าตั้นยิงเจ้าสันยังไม่ยิงยังกระชอกออกมาให้บอสบอสติดเมืองไอ้ฟิล์มติดเมืองจะเลี้ยงออกด้านข้างไปเลี้ยงลงดึงเจ้าฟิล์มเลี้ยงลงมาดึงแล้วก็เลี้ยงยิงตรงนี้ ออกข้างครับติดโดยเจ้าเดฟกับเจ้ากัดจะกัดออกข้างไปได้ สีแดงอัดฉีด100 บาทครับให้คนภาคขอบคุณมาก นักกีฬาครับโอเค สีแดงเอาเจ้าแชมป์มุงออกข้างไปสีแดงคุณครูอัดฉีดลูกละ100โดยให้คนภาค 80% นักกีฬา 20เอาลูกบอลเด็กเก็บบอลเข้าสนาม โอเคตอนนี้บอลกำลังเข้าสนามไปแล้ว
ลูกละ100สีแดงลูกละ100
สีแดงทำการอัดฉีดลูกละ100แล้วสีน้ำเงินจะยังไงจะยังเงียบอยู่หรือจะฉีดบ้าง
น้ำตาลสู้สู้ เอาดิลูกละ200ก็ว่าไปลูกแก้วเอาดิเอาดิ
แล้วสีแดงจังหวะนี้ก็จะเปิดขึ้นมาโดยเจ้าแตงกิ้วแตงกิ้วเปิดออกข้างมายังติดอยู่ที่เจ้าแชมป์เจ้าแชมป์มงลูกก็เจ้าโจเซฟมงได้เดี๋ยวติดเจ้าบอสไปเจ้าบอสยังล็อกลงอยู่โจเซฟพยายามยักพยายามเบียดออกมาติดเจ้าเดฟเตะออกข้างไปเลย และจังหวะนี้จะเป็นเจ้าแชมป์ซอมบี้ที่จะได้ทุ่มเข้าไป ทุ่มเข้ามาให้เจ้าโบ๊ททางฝั่งกลับซ้ายเจ้าโบ๊ทยังติดอยู่ที่เจ้าฟุก ยังติดโจเซฟอยู่โจเซฟยังพัวพันไปที่ นักกีฬาไปที่เจ้าฟิล์มล็อกหลบผ่านหนึ่งเจ้าฟิล์มล็อกหนึ่งล็อกหลบหนึ่งล็อกหลบสองล็อกหลบสามมาที่ด้านหลังฝั่งประตูตัวเอง แล้วเจ้าฟิล์มก็จะมองซ้ายมองขวามองหน้าหลังเปิดเข้ามาให้เจ้าบอสบอสจับบอลพัง อัดสีแดงขอเป็นตัวครับแล้วก็ตอนนี้จะทำการบุกอยู่ รอเกมหยุดแป๊บหนึ่ง ออกข้างสนามสีแดงขอเป็นตัวครับ แต่กิ้วไม่ไหวลูกออกโอเคไปนั่งพักลูก เก่งแล้วลูกไม่เป็นไร โอ้โหเจ้าไตกิ้วตัวใหญ่ออกเอาเจ้าถามตัวเล็กจี๊ดเดียวเอาเข้าไปแทนโอ้โหเจ้าถามน้ำท่อมเขาว่ากัน
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
จังหวะนี้เจ้าฟิล์มก็จะได้ใจแล้วก็จะเลี้ยงขึ้นมาทางด้านฝั่งกลับซ้ายแล้วก็ออกข้างไป จะเป็นการได้ทุ่มโดย สีแดงโดยเจ้ากั๊บจะทุ่มเพื่อนคนไหน มองอยู่ทุ่มขึ้นมาทางด้านข้างให้โจเซฟ แฮนด์บอล ลูกนี้จะทำการเปิดโดยเจ้าฟิล์มแน่นอน เจ้าฟิล์มจะเป็นคนรับลูกทุ่มลูกมุมลูกฟรีคิกทุกอย่างแล้วก็เปิดขึ้นมาแล้วก็ลูกนี้ ผ่านหน้าออกประตูไปยังไม่เข้า
แชมป์สู้ๆหน่อยแชมป์ แชมป์บอกหมดแล้ว ได้ไปไกลเลย
และตอนนี้ก็จะเปิดบอลโดยเจ้าภูมิโอนาน่า ภูมิโอนาน่าเปิดยาวออกมาให้โจเซฟยังแย่งได้อยู่อ่ะโจเซฟจะแย่งได้ไหมอ่ะแฮนด์บอลฟาว เสียแล้วลูกนี้ อ้าวลูกนี้จะเป็นการได้ลุ้นฟรีคิกของเจ้าสันของสีแดง ลูกนี้จะมีลูกฟรีสำเร็จหรือไม่ และเจ้าสันก็ทำการจดจดจ้องจ้อง แล้วก็ย่องย่องมาเปิดเข้าไปลูกนี้เรียบร้อยโอ้โหตีแดง ทำได้โดยเจ้าสันเข้าไปแล้วโกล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 
เอาไป100
อ้าวเอาแล้ว ลูกนี้ไฟไหม้ตาเพ็งจะแล้วสีน้ำเงินที่เขาว่าเป็นต่อโดนนำอยู่ตอนนี้ อ้าวครูคิงบอกว่าลูกต่อไปลูกละ200ครูคิงบอกไปก่อนเดี๋ยวตังค์ค่อยว่าทีหลัง <laughs> เป็นครูชอบหลอกเด็กเสียแล้วอย่างว่านี้ โอ้โห เรามาชมเกมกลางสนามกันต่อตัดได้โดยเจ้าโบ๊ทตีออกข้างไปแล้วก็ติดเจ้าฟิล์ม กรรมการของลูกฟุตบอลครับยังอยู่ไหมโอเคฟุตบอลไปแล้ว อ้าวตอนนี้ กีฬาในสนามกำลังเข้มข้นกำลังมันกันเลย เจ้าโบ๊ทก็จะเป็นคนเปิดมุมเข้ามา โดยที่มีเพื่อนผู้เล่นรออยู่หน้าปากประตู 3-4 คนเปิดเข้ามาจะถึงไหมครับติดโดยเจ้าบอสแต่ว่าเจ้ากั๊กจากตัวตุ้มไปส่งให้เจ้าสันเจ้าสันล็อกลงผ่านหนึ่งจะผ่านเจ้าแชมป์ผ่านเจ้าแชมป์ไปติดเจ้าเอิร์ธส่งให้บอสจับบอลสวยงามตรงนี้พลิกออกมาแล้วก็เปิดให้กับเจ้าเฟรมเปิดมาให้เจ้าบอสลูกนี้จะทำไม่ทันทำไม่ทันทำไม่ทันออกข้างไปแล้ว
เฟรมสู้
ตอนนี้ก็จะเป็นลูกทุ่มของสีแดงโดยเจ้าสันทุ่มยาวขึ้นมาให้เพื่อนจากทางหน้าเจ้าฟิวจับได้ไปขวายังติดอยู่แล้วก็เจ้าฟิวได้ครั้งหนึ่งเจ้าฟิวล็อกลงผ่านหนึ่งแล้วฟิวล็อกลงผ่านสองเจ้าฟิวล็อกหนึ่งขึ้นโยกกับซ้ายกับขวากับซ้ายกับขวาสับออกไปเลยลูกนี้โอ้โหมันสับจะละเอียดสับละเอียดละเอียดสับเยอะเหลือเกิน
โอ๊ยไปเล่นตรงนั้นทำไม
สีแดงยังคุกคิกกันได้ตัวแล้วก็ยิงลูกนี้เจ้าภูมิยังจับได้เปิดยาวขึ้นมาเปิดยาวมาติดเจ้าเอิร์ธไหม แล้วก็เปิดยาวออกหลัง จะเป็นลูกตั้งเตะของสีน้ำเงิน
เหนื่อยเปล่าเหนื่อย
เออเต้นแรงๆสิ
ฟุตบอลมาแล้ว
สีแดง200สีแดง
แล้วก็เจ้าฟุกจะทำการเตะจากมาจากปากประตูส่งให้เจ้าฟิล์มจะถึงไหมเจ้าฟิล์มยังล็อกลงมาได้แต่วัวพันโดยเจ้าโบ๊ทอยู่เจ้าโบ๊ทยังบังอยู่ไอ้ฟิล์มล็อกลงหลบซ้ายหลบขวาหลบเข้ามาตรงกลางสนามแล้วก็จะส่งไปให้เจ้าบอสเจ้าบอสส่งกลับมาให้เจ้าฟิล์มเจ้าฟิล์มยังเบียดยังบังยังเบียดยังบังเจ้าแชมป์ยังอยู่เจ้าแชมป์ยิง
ไอ้ฟิล์มเอาเลยฟิล์ม
ติดตีเจ้าซัน เจ้าซันล็อกลงเปิดออกมาแล้วก็ยังเปิดออกมาให้เจ้าบอสติดเจ้าบอสตรงกลางสนามบอสยิง ลูกนี้ยิงไม่ทันนักครับ ก็เดินออกหลังไปเป็นลูกตั้งเตะจากเขตผู้รักษาประตู โดยสีแดงจะเป็นฝ่ายเริ่มเตะ
เปิดหมดเวลาเลย เฮ้ย
ตอนนี้เจ้าภูโอลาน่าก็เปิดยาวขึ้นมาให้เพื่อนกลางสนามไม่มีใครครับตอนนี้ไปแพ็คหลังกัน4 คนแล้วก็เจ้าฟิล์มยิงติดเจ้ากัดอีกแล้วแล้วโจเซฟเจาะได้ไหมโจเซฟล็อกลงผ่านหนึ่งโจเซฟ เจ้าโบทได้บอลเลยเจ้าโบทได้บอลกันออกข้างไปแต่ไม่ก็ขวาโบทส่งกลับมาให้โจเซฟติดเจ้าเอิร์ธเอิร์ธจุดกลับมาให้เจ้าบอสเจ้าบอสส่งกลับมาให้เพื่อนแล้วเพื่อนก็จะส่งกลับมาให้เจ้าเอิร์ธไหมส่งไปให้เจ้าบอสอีกทีบอสล็อกลงผ่านหนึ่งบอสโดนบัง โดยเจ้าทามน้ำท่อมตรงนี้ไม่ฟาวกรรมการให้เล่นต่อไปเจ้ากัดไม่รอช้าเปิดออกมาให้ที่เจ้าโจเซฟโจเซฟยังติดอยู่ที่เจ้าโบท เจ้าโบทให้เจ้าฟิล์มเจ้าฟิล์มล็อกผ่านหนึ่งผ่านสองยิงติดเข้าทาง
แดงไปรอแดงไปรอ
ตรงนี้ออกข้างไป เจ้าฟิล์มจะได้ทุ่มเข้ามาให้กับเจ้าแชมป์แล้วเจ้าแชมป์จะทำยังไงต่อเจ้าแชมป์ ส่งให้คืนให้ฟิล์มฟิล์มจะล็อกกลับมาทางด้านตรงกลางแล้วก็จะแฮนด์บอล
ใครแฮน
เราโดนดิ ก็แฮนด์บอลเนี่ยโดนมือไง
10 นาที เปิน2 นาทีก็พอละมั้งแรงมาก 10 นาที10 นาที นักกีฬาไหว ไปไกลไปไกลล่าสุดตีนเลย
แล้วก็จะเปิดยาวโดยเจ้าภูมิโอนาน่า ภูมิโอนาน่าเปิดยาวขึ้นมาลูกนี้จะหลุดไปถึงเจ้าโอไหมเคลียร์โดยเจ้าเอิร์ธขึ้นมาให้เจ้าฟิล์มตรงนี้เจ้าฟิล์มจับบอลลงอย่างสวยงามล็อกลงผ่านหนึ่งล็อกลงผ่านสองให้เจ้าบอสไหมไม่ถึงลูกนี้คืนผู้รักษาประตูสกัดหรือเปล่า อ้าวสีแดงเตะยาวขึ้นมา ให้เจ้าโบ๊ท เจ้าโบ๊ทจับบอลไม่อยู่ปล่อยออกข้างไป สีน้ำเงินจะได้ทุ่มขึ้นมา
ร้อนเนาะ เนอะ ร้อนเนาะ เฮ้ยนี่สรุปแม่สี่มีกันอยู่สี่คนแล้วเราอะ เหรอ แม่สี่เขาอยู่กันแค่นี้เหรอ
และเจ้าฟิล์มได้บุกขึ้นมาหาเจ้าบอสยังติดอยู่ที่เจ้าตันเจ้าตันล็อกลงขึ้นมาล็อกลงขึ้นมายังได้อยู่เจ้าตันเจ้าตันมองหาเพื่อนตัวเติมเจ้าตันล็อกลงผ่านหนึ่งเจ้าตันล็อกลงผ่านสอง แล้วเจ้าตันก็จะล็อกอีกทีนะผ่านสาม ตันบังไว้ตันบังอยู่เปิดช่องกลางสนามให้โจเซฟโจเซฟจังหวะนี้จับไม่อยู่ไปถึงเจ้าฟิล์มเจ้าฟิล์มหันหน้าเข้ามาแล้วก็จะเลี้ยงหลบเจ้าตันไปเอาหลบไปหนึ่งเจ้าฟิล์มเจ้าตันยังตามบังอยู่เจ้าฟิล์มเปิดให้ตรงกลางเจ้าบอลยิงติดไอ้ภูมิโอนาน่าเปิดยาวออกมาให้กับเจ้าตันอย่างด่วนเจ้าตันบอกว่าบอลข้ามหัวลูกนี้ไม่ไหวครับปล่อยออกข้างไปก่อน
ปืนหมดอย่างนี้นานนะ โอ้ อีก2 นาที
เอาแล้วตอนนี้เจ้าแชมป์เปิดให้เข้าเปิดทุ่มเข้ามาแล้วก็จะติดอยู่ที่เจ้าโจเซฟโจเซฟเอาบอลลงโจเซฟล็อกหนึ่งโจเซฟล็อกลงสองโจเซฟล็อกลงไปสามโอ้ยลูกนี้มาถึงเจ้าตันทำไมเจ้าตันทำไม เจ้าบอสเจ้าตันโอ้ลูกนี้บอลกระชอกหลุดออกหลังไปอย่างน่าเสียดายครับ บอลมาแล้วบอลมาแล้ว กรรมการทดเวลาให้อยู่ใจเย็น
เป็นไรโอ้เกินไปบอล
เอาแล้วต่อไปเจ้าฟิล์มเจ้าฟิล์มบอกรอไม่ได้แล้วเจ้าฟิล์มผ่านสามเจ้าฟิล์มผ่านสี่ถ้าผ่านอีกคนก็เป็นคนที่ห้าที่หกแล้วเจ้าฟิล์มผ่านห้าผ่านหกโดยที่เจ้าบอสทำยังไงเจ้าบอสยิงลูกนี้ติดเจ้าภูมิโอนาน่าเหมือนเดิมโอ้โหลูกนี้ super save จริงครับ
เก่งมากผม ไปเลยไปเลย
สีน้ำเงินก็สกัดออกข้างไปก่อนเพื่อความปลอดภัย ประกาศครับไอ้เจ้าทามนี่ยังอยู่ในสนามอยู่ไหม ยังอยู่นะ ไม่ได้บอลเลยไม่ได้ทำพลาดที่เจ้าทามเลยโอ้โห ตัวบอลอยู่ที่เจ้าฟิล์มหมวดตบผ่านหนึ่ง หลบไปหาเจ้าแชมป์เจ้าแชมป์ยังจะได้บอลอยู่แล้วเจ้าแชมป์ยังมองหาเพื่อนส่งไปที่เจ้าฟุก
ก๊อฟเอาแล้วก๊อฟ
เจ้าฟุกส่งกลับไปให้เจ้าแชมป์เจ้าแชมป์ส่งกลับมาให้บอสบอสอยู่กลางสนามพวกนี้ล็อกหลบผ่านหนึ่งติดเจ้ากัน ติดเจ้ากันแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับสีแดงเอาชนะไปได้1-0อย่างสุดมันครับผม เป็นทีมที่ออกมาการเกมอย่างแท้จริงเจ้าแชมป์ สีแดงจะนำทีมโดยเจ้าภูมิ เจ้าสันและก็เจ้าโบ๊ท นักกีฬาสัมผัสมือแล้วก็ไปล้างแอลกอฮอล์ด้วยนะเดี๋ยวโควิด ตอนนี้กัปตันทีมทั้งสองฝั่งก็จะทำการโยนเหรียญขึ้นบอล แล้วก็จะได้เป็นสีแดงเป็นฝ่ายเริ่มเคลียร์ลูกเล่นได้ก่อน ตอนนี้สีน้ำเงินก็จะจับตำแหน่ง และเจ้าฟิล์มเป็นประตูฝั่งนี้เป็นเจ้าฟูเป็นประตู เริ่มเกมเจ้าแตงลูกนี้เปิดยาวขึ้นมาให้เจ้าฟิล์มรับยังอยู่เจ้าฟิล์มเห็นเจ้าแชมป์ไหมแล้วเจ้าฟิล์มเปิดออกมาให้กองหลังให้เจ้าโฟกโฟกส่งให้เพื่อนเพื่อนส่งออกมาด้านข้างให้เจ้าไข่นอกไอ้บอสบอสล็อกกลับมาโอ้โหลูกนี้ล็อกหนึ่งล็อกสองและยังติดสีแดงสีแดงโดนเจ้าตันเจ้าตันล็อกหลบหนึ่งเจ้าตันล็อกหลบสองเจ้าตันล็อกหลบสามล็อกหลบสี่หลบห้าติดเจ้าบอสทิ้งเข้าไปยังนอกสนาม แล้วก็เจ้าเอิร์ธเจ้าเอิร์ธยังอยู่ฝั่งขวาเปิดให้แชมป์แชมป์ยิงเจ้าเรียบสองอะไรมาแล้วยังอยู่ โอ้โหโดยเจ้าภูมิซุปเปอร์เซฟเจ้าภูมิโอนาน่าเจ้าภูมิอลิสัน ภูมิออกมาไม่ดีเท่าไหร่เจ้าเอิร์ธยังเก็บได้ของทางกาฟางแล้วกาฟางก็จะส่งกลับเข้ามาตรงกลาง ยังล็อกอยู่หนึ่งสองล็อกบังบังบังครูทีมครูลูกน้ำครูทุบบังหมดเลยไม่รู้เรื่อง พลาดไม่ได้ครับแบบนี้ และต่อไปก็จะเปิดเกมโดยเจ้าภูมิ เจ้าภูมิ เจ้าภูมิวางบอลให้เจ้าแตงเจ้าแตงเปิดยาวออกมาสวยๆอยู่ใกล้กลางสนามบอลตัดได้บอลลูกนี้จะเอาบอลลงได้ไหมเอาโจเซฟเตะออกข้างเคียร์ไปก่อน แล้วเจ้าสันจะบุกได้ไหมเจ้าสันแชมป์ตัวตามไปติดเจ้าแชมป์เบียดกลับมาแล้วแยกวันมาได้โดยเจ้าโดยเจ้าโจเซฟ แล้วก็ตันส่งคืนหลังมาให้เพื่อนเล่นง่ายๆโดยเจ้าแตงจะออกบอลไปทางเจ้าขวาให้เจ้าสันออกข้างไปลูกนี้ล้นออกข้างไปก่อน ของเด็กเก็บบอลข้างสนามเด็กเก็บบอลเร็วๆนะครับ แล้วเจ้าแชมป์จะทำยังไงเจ้าแชมป์ทุ่มมาให้เพื่อนทางด้านกลางสนามและสีแดงจะเก็บได้อยู่เจ้าแตงยังเก็บได้อยู่เจ้าโจเซฟจะหลุดไปที่กองหลังสีน้ำเงินเก็บได้อยู่ที่เจ้าเอิร์ธแล้วก็บอลกระชับลูกออกมาที่เจ้าโบ๊ทเปิดกลับมาให้เพื่อนโดยกองหลังส่งให้แตง แตงส่งให้บอสวิ่งไม่เข้าครับทางทีมขอทำการเปลี่ยนตัวครับ สีแดงขอทำการเปลี่ยนตัว สีแดงทำการเปลี่ยนตัวเอาตัวใหญ่ออกเอาตัวเล็กเข้า ตัวใหญ่ใหญ่เงือออกไป เอาตัวเล็กเข้าไปแทน และสีแดงจะเปิดโดยเจ้าไตกิ้วเปิดขึ้นมาปุ๊บสีเงินบอกขอบคุณสีเงินเจ้าบอสจะเก็บได้จากกลางสนามแล้วก็จะเลี้ยงลูกมือขึ้นไปบอสหลบหนึ่งบอสหลบสองบอสโดนบังแล้วก็จะภูมิเตะยาวขึ้นมาให้โจเซฟจังหวะที่โจเซฟเลี้ยงความหนึ่ง เลี้ยงบอลต่อไปหาเจ้าสันล็อกลมกินของแก้วแล้วก็ติดโดยเจ้าบอสสกัดออกข้างออกไป และสีแดงจะได้เพิ่มโดยเจ้าสัน จะทำการทุบยาวไปให้กับโจเซฟกับเจ้าแชมป์ตัวเท่ากันเป๊ะโจเซฟยังโอ้โห ลูกนี้สีแดงได้ทุ่ม โจเซฟจะทำการทุ่มไปให้เพื่อนกองหน้า โดยจะยังติดเจ้าบอสกองหน้ายังอยู่และเจ้าสันยังได้อยู่กลางสนามเจ้าสันล็อกหนึ่งล็อกหนึ่งพันสองเจ้าโจเซฟล็อกหนึ่งแล้วก็จะเชียร์โดยกองหลังสีน้ำเงินออกมาทางด้านทางฝั่งกลับซ้ายจะได้โดยเจ้าแตงล็อกหนึ่งล็อกหนึ่งสองล็อกหนึ่งสองต่อไปแล้วก็กลับซ้ายแล้วเจ้าแตงจะหมุนกลับมาให้เพื่อนทางด้านกลางสนามได้ไหมแล้วก็ตรงนี้ล้มไปแล้วยังไม่ฟาวไอ้เจ้าโฟกทำให้เจ้าเอิร์ธจะเลี้ยงล็อกริมเส้นไปริมเส้นทางฝั่งขวาแล้วก็จะเปิดฉกเข้ามาตรงกลางให้เพื่อน ลูกนี้ฟาวแฮนด์บอลไปแล้ว ลูกนี้สีน้ำเงินจะได้ทำการบุกขึ้นมา เฮ้ยรอเสียงนกหวีดก่อนครับ สีน้ำเงินเปิดยาวขึ้นมาติดโดยสีแดงอยู่ที่เจ้าเพชรเจ้าโบ๊ทเจ้าโบ๊ทส่งให้เพื่อนเพื่อนให้ส่งให้เจ้าแตงเปิดยาวรู้ติดโดยเจ้าแชมป์บอลยังกระเด้งอยู่ข้างสนามยังไม่ออกแล้วก็ เจ้าตัน จะล็อกลงเอิร์ธล็อกลงแตงทีเอิร์ธจะส่งให้แชมป์แชมป์เบียดบังยิงลูกนี้ยังได้อยู่เจ้าภูมิรับติดมือภูมิโอนาน่าภูมิอลิสัน และเจ้าบอสเก็บได้จากกลางสนามส่งให้เพื่อนเพื่อนจะส่งให้เปิดไปที่ข้างสนามเปิดติดสีแดงโดยเจ้าโบ๊ทเอาข้างไปสีน้ำเงินจะได้เล่น สีน้ำเงินทุ่มมาให้เจ้าบอสเจ้าบอสเลี้ยงล็อกออกด้านข้างจะล็อกลบหนึ่งล็อกลบหนึ่งล็อกลบสองเปิดให้กับเจ้าแชมป์ยังติดสีแดงอยู่ แล้วสีน้ำเงินจะได้ลูกทุ่มทำการบุกต่อเนื่องขึ้นมา โดยเจ้าแชมป์จะทุ่มให้กับ เจ้าบอสลงกลางสนามเป็นตัว playmaker เจ้าบอสตบกลับมาให้เจ้าเอิร์ธเจ้าเอิร์ธลงไปทางตาฝ่าแล้วก็จะยิงไม่เข้ายังอยู่เจ้าภูมิรับได้เปิดยาวขึ้นมา จะให้เจ้าโบ๊ทแต่ว่าติดจาก สีน้ำเงิน สีน้ำเงินจะทำการล็อกเข้ามา ตัวนี้ฟาว สีแดงทำการเข้าสกัดโดยเป็นลักษณะการยัน เป็นลูกอันตรายครับสีน้ำเงินจะได้เปิดฟรีคิกยาวขึ้นมาแล้วก็เจ้าภูมิรับติดมือลูกนี้โอ้โหภูมิเปิดยาวเปิดยาวให้โจเซฟโจเซฟจะได้ไหมโจเซฟได้ไหมโจเซฟล็อกโจเซฟยิงเรียบร้อยเข้าไปโอ้ตัดได้โดยเจ้าฟิล์มโอ้ยยังอยู่ลูกนี้ยังอยู่เจ้าบอสจะทำการล็อกลงพันหนึ่งพันสองติดให้ติดเจ้าตัน ติดเจ้าตันได้บอลเจ้าตันเจ้าโจเซฟเจ้าตันจะทำยังไงเจ้าตันยังดูดูดึงเจ้าตันต้องให้เซฟเซฟโจเซฟล็อกลบหนึ่งยกลบสองโจเซฟโดนสกัดออกข้างมาแล้ว โอ้โหต้องชื่นชมว่าลูกเมื่อกี้นี้เป็นการเข้าทำของสีแดงที่อันตรายจริงครับเข้าทำกันได้สวยงาม และตอนนี้เจ้าตันก็แย่งกลับมาได้เจ้าตันส่งให้เจ้าแตงแตงเปิดกลับมาให้ที่โบ๊ท โบ๊ทเปิดกลับมาให้แตงจะติดแชมป์ไหมอ้าวโจเซฟได้แล้วโจเซฟโจเซฟล็อกไม่ผ่านหนึ่งโจเซฟยังเดือดอยู่โจเซฟยังล็อกไม่ผ่านสองโจเซฟผ่านสามไม่โจเซฟโดนแย่งไปได้โดยเจ้าบอสเจ้าบอสจะเปิดให้เอิร์ธลงทางกลับไปเจ้าเอิร์ธเก็บบอลได้แล้วก็จะล็อกลงไป ล็อกลงผ่านหนึ่งล็อกลงผ่านสองยังได้อยู่เจ้าเอิร์ธเจ้าเอิร์ธเปิดขึ้นมา ล็อกหนึ่งล็อกสองล็อกสามล็อกสี่ไม่มีกุญแจไขเปิดขึ้นมาติดมือเจ้าภูมิ เจ้าภูเปิดขึ้นมาให้เจ้าที่โจเซฟโอ้ตอนนี้โจเซฟคือความหวังของทีมแล้วโจเซฟยังเก็บบอลไม่ได้ครับหลุดออกข้างไป จะเป็นที่เจ้าแชมป์ครับแต่ได้ทุ่มขึ้นไปให้เจ้าบอสทางกลางสนาม เจ้าบอสเบียดยังบังอยู่ยัง แย่งอยู่แฮนด์บอล ลูกนี้จะทำการเปิดโดยเจ้าบอส แท็กติกคือเปิด ยังไม่ได้ต้องรอสัญญาณนกหวีด นี่เปิดจะเปิดยาวขึ้นมาโดยเจ้าบอสเจ้าบอสเขี่ยให้เพื่อนจากทางด้านหลังเพื่อนด้านหลังเปิดให้กับบอสทีบอสยังมองอยู่แล้วก็จะเลี้ยงผ่านหนึ่ง เลี้ยงผ่านสองก็เปิดยาวเข้ามาออกหลังไปก่อนแล้วเป็นลูกตั้งเตะจากเขตผู้รักษาประตู แล้วตอนนี้จะเปิดยาวโดยเจ้าแบ็คเปิดยาวขึ้นมาติดเจ้าบอสจากทางกลางสนามแล้วเจ้าเอิร์ธเก็บได้เจ้าเอิร์ธจะล็อกลงผ่านหนึ่งล็อกลงผ่านสองส่งให้บอสบอสติดเจ้าสันเจ้าสันยังส่งให้แจ็คเปิดยาวขึ้นมายังติดกองหลังสีน้ำเงินดูสีน้ำเงินจะเปิดให้เพื่อนติดเจ้าโบ๊ทเจ้าโบ๊ทส่งให้เจ้าสัน แล้วก็จะเป็น ลูกนี้เตะมุม เจ้าโบ๊ทสกัดออกหลังไปได้ มาดูกันว่าลูกเตะมุมของสีน้ำเงินลูกนี้จะมีสูตรสำเร็จมีสูตรลับมี สูตรอะไรหรือไม่ต้องรอชมเปิดมาแล้วโดยเจ้าแชมป์เปิดกับหลังมาบอลมาถึงโจเซฟอย่างนี้ก็โจเซฟก็ล็อกลงผ่านหนึ่งโจเซฟยังอยู่ที่เจ้าบอลล็อกผ่านหนึ่งผ่านสองตกมาที่เจ้าเอิร์ธเจ้าเอิร์ธยังดึงกลับหลังมาเจ้าเอิร์ธเลี้ยงออกด้านข้างไปติดสีแดงสีแดงปาดมาที่ กลางสนามแล้วไม่ติดเจ้าโฟกคนธรรมดา โฟกหลานตะนึกเตะออกข้างไป หลานตะนึก แล้วเจ้าโจเซฟก็จะเบียดอยู่กับเจ้าโฟกแฮนด์บอลโดยเจ้าโฟกทำแฮนด์บอลครับ โอ้โห เจ้าเซฟบอกว่าขนาดตัวไม่เกี่ยวใส่เดียวได้หมดนะครับเจ้าเซฟนี่สู้จริง และเจ้าซันจะทำการ เปิดยาวเข้าไปให้กับเพื่อนทางด้านเอาโบงออกมาโดยสีน้ำเงินแล้วสีแดงก็จะได้เก็บบอลเป็นคนสุดท้ายเปิดยาวขึ้นไปที เปิดยาวไปตรงนี้จะให้เจ้าซันโจเซฟได้บอลโจเซฟจะล็อกขึ้นหน้าไปโจเซฟส่งกลับมาให้เจ้าซันได้ไอ้โจเซฟหลุดไปแล้วโจเซฟยังอยู่ด้านข้าง ติดกองหลังสีน้ำเงินติดเจ้าบอลที่ตรงนี้เอาเจ้าฟิล์มเคลียร์ออกมา
เฮ้ยนุช มึงสำลักเลยเหรอวะ
เอาสีน้ำเงินลูกนี้ลงมาที่เจ้าแชมป์แล้วเจ้าแชมป์จะทำการ ทุ่มลูกบอลไปวิ่งติดเจ้าภูมิพักละเจ้าภูมิโอนาน่าแล้วก็จะเปิดให้โจเซฟโจเซฟนี้จับบอลลงอย่างสวยงามโจเซฟเลี้ยงผ่านหนึ่งโจเซฟเลี้ยงลูกผ่านสองโจเซฟยิงโอ้โหตัดได้โดยเจ้าฟิล์ม ออกหลังไปแล้วครับโอ้โหลูกนี้ โอ้โหเจ้าโจเซฟนี่ถือว่าเป็นดาวรุ่งสำหรับตัวขันปีนี้เลยทีเดียว เจ้าตัวนี้ได้บอลทีไรอันตรายทุกทีนะครับสีน้ำเงิน เจ้าโจเซฟสีแดงครับคอยจับตาดูเขาไว้ และจะเปิดเข้ามาโดยเจ้ากัน จะปัดได้โดยเจ้าฟิล์มและจะได้บอลในทางสีน้ำเงินจะเลี้ยงขึ้นมาแล้วโดยเจ้าเอิร์ธเลี้ยงลงผ่านหนึ่งผ่านสองตรงให้บอสบอสจะติดกองหลังลูกสุดท้ายของสีแดงอ้าวโจเซฟบอลจะรับมาถึงโจเซฟแล้วโจเซฟจะทำยังไงโจเซฟโอ้โหโดนสกัดทิ้งโดยเจ้าโฟกหลานตานึก และจังหวะนี้จะเป็นลูกทุ่มไปของเจ้าสันเจ้าสันทุ่มมากลางสนามให้เจ้าแตงจะเก็บบอลได้เอ้าติดเจ้าบอสเจ้าบอสเกี่ยออกมาจากกลางสนามส่งชิงให้เจ้าเอิร์ธเอิร์ธเปิดให้บอสไม่ถึงจะวิ่งตามทันไหมไม่ทันแล้วเข้ามือผู้รักษาประตูโดยเจ้าภูมิโอนาน่า ภูมิโอนาน่าเปิดออกมาให้กับโจเซฟจะถึงไหม แล้วก็ล้นออกข้างไปแล้ว
โค้ชครับโค้ชโค้ชครับโค้ช โค้ชถอยครับโค้ช
จะได้เป็นการทุ่มของเจ้าแชมป์เจ้าแชมป์เปิดมาให้ยาวๆให้เจ้าบอสจะติดกองหลังตัวท้ายของทีได้อ้าวลูกนี้เล่นกันเตะวืดเตะวืดไปหาเจ้าภูมิเขาบอกว่าเป็นเทคนิคของเขาเองแกล้ง หมดเวลา